แต่ว่าที่ยะลาเนี่ยค่ะในโลกออนไลน์เนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์กันขรมเลย เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเฉลิมฉลองวันฮารีรายอด้วยการยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับ
ดูคลิปกันค่ะ คุณผู้ชมแล้วปืนในมือเขาเป็นปืนยาวเขาบอกว่าเป็น เอ็ม สิบหก ด้วยนะคะอาวุธสงครามอะค่ะ
อืม
ยิงขึ้นฟ้าแบบนี้โลกออนไลน์ก็เลยพากันวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เผยแพร่คลิปนี้นะว่าเอ๊ะที่เห็นเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานใครหรือเปล่าวัยรุ่นสองคนนะคะตรวจสอบดูเป็นเยาวชนอายุแค่สิบสี่กับสิบเจ็ดปีนี่ค่ะแต่พอยิงขึ้นไปแบบนี้นะมันผิดกฎหมายนะคะยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยค่ะล่าสุดทางตำรวจสภ.จะกวะก็ตรวจสอบทราบว่าบุคคลในคลิปอยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลจะกวะอำเภอรามันจังหวัดยะลาประสานทหารผู้นำชุมชนลงไปตรวจสอบบ้านแล้วก็พบแค่เพียงแม่ของเด็กอายุสิบสี่แม่ยอมรับว่าพอเห็นคลิปแล้วเนี่ยเห็นลูกชายยืนถ่ายรูปกับปืนจริงค่ะแล้วก็เป็นของพี่เขยที่ทำหน้าที่เป็นอสเป็นอาสาสมัครทหารพรานค่ะหลายคนบอกว่าโอ้โหคนทั่วไปมันพกพาปืนอาวุธสงครามแบบนี้ได้หรือเปล่าก็นี่แหละค่ะคุณแม่เขาก็เฉลยแล้วว่าเป็นของพี่เขยแต่ก็ไม่คิดนะว่าจะมีการยิงอะไรแบบนี้ที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียเนี่ยพอเห็นคลิปแล้วตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ลูกชายไม่อยู่บ้านเป็นช่วงเทศกาลฮารีรายอถ้าลูกชายกลับมาจะให้ไปรายงานตัวกับตำรวจส่วนเยาวชนอีกคนนึงอายุสิบเจ็ดปีตอนนี้ตำรวจเขาประสานไปยังผู้นำชุมชนเข้ามามอบตัวแล้วนะคะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขากำชับสั่งควบคุมในวันเฉลิมฉลองฮารีรายอเนี่ยห้ามจุดประทัดห้ามยิงปืนเพื่อป้องกันอันตรายนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ายิงปืนขึ้นฟ้าก็จริงแต่ว่ากระสุนเนี่ยบางทีมันตกลงมาใส่หลังคาบ้านชาวบ้าน
ครับ
ตกใส่หัวตกโดนคนอื่นบาดเจ็บก็มีมาแล้วหลังจากนี้จะตรวจสอบเข้มงวดกันต่อไปนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้ทุกปีนะสำหรับเทศกาลฮารีรายอเนี่ยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นความคึกคะนองหรือเปล่าถ้าเด็กเนี่ยเอาผิดไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องกวดขันกันทางผู้ปกครองด้วยนะคะ
ครับ